เฮ้ย
อะไร
หนูบอกแล้วว่าหนูแม่น หนูได้รูปตัวเองด้วย
ว้ายได้ลาตินดีใจจังเลย
ได้รูปตัวเองแล้ว เย้ เห็นไหม
มีSSR ป่ะ
เห็นไหมมันไม่มี SI นี้
อ๋อ
นี่ทุกคน เห็นไหมหนูแม่น แม่นจริงๆ
แอบดู
ไม่แอบดูเลย
ขี้โกงขี้โกง
ไม่ได้ดูเลย ขอร้อง
มีเหลือบเหลือบ
ไม่หัวทองแล้วอ่ะทุกคน อดหัวทองแหละ เพราะว่าจะสอบปลายภาคแล้วนะคะทุกคน แต่ก็หนูก็ชอบหัวทองนะ รู้สึกมันเท่ รู้สึก เหมือนคนละคนเลยอะอันนี้เหมือนแบบ เป็นร่างสาวฮอต ส่วนตรงนี้เป็นร่างอีเนิร์ด เหม็นเนิร์ดมากเลยนะ ร่างหน้าหนูเนิร์ดมาก ได้รูปตัวเองแล้ว ปากซีดมาก ไม่มีใครบอกหนูเลยว่าต้องเติมลิป ไม่มี
อ่ะก็แบบสวยธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยล่ะ แต่ตอนเล่าเรื่องตอนลองชุดสูทอะตอนแรกเห็นคนอื่นเขาใส่ชุดแบบ สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีเหลืองอะไรกันอะ
อยากใส่อ่ะ
แล้วหนูแบบอยากใส่สีสีอะน่ารัก เดินไปปุ๊บสีเทา
อ่ะแล้วนี่สีอะไร ก็ดีแล้วนี่เข้ากับเรานะก็โอเคนะ
คือแบบพี่เขาก็บอกว่าตอนนั้นแบบมันเลือกสียากอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูทำผมสีทองเลยนะ
อืม อืม
ไอตอนนั้นหนูก็เลยไม่เซลเลยว่าสรุปทำสีทองดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
มันมีตอนนั้นมันถ่าย photo set มาเอชิกะพร้อมกับ photo set ชุดนอน
อ่าฮะ
แล้วคือแบบว่าเขาแบบ เขาก็น่าจะแบบต้องเลือกชุดให้หนูกับพิมพ์อะเป็นพิเศษ เพราะว่าสีหัวมันเลือกยากแบบ
อืมอ๋อ
หัวทองกับหัวแดงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบแบบไม่รู้ว่าจะเลือกชุดอะไรให้มันยากมันค่อนข้างยากอะไรเงี้ย
อืม
ของพิมพ์เนี้ยก็เป็นแบบ เป็นสีนี้ไปเลย
อ่ะ
เป็นแบบเป็นสีสุภาพกันทั้งสองคน เพราะว่าแบบด้วยความที่สีหัวมันไปแล้วอะไรเงี้ย
มันแรงไปแล้ว
พี่ก็เห็นเธอปากซีดตลอดทุกคนบูลลี่หนูมาก เพื่อนที่โรงเรียนหนูแบบถามหนูเลยนะว่าแกไม่พกลิปเลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ทุกคนเป็นมนุษย์ปากซีดและมนุษย์กินลิปในเวลาเดียวกัน ทุกคนเพราะชอบผมสีทองใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไว้ใส่วิกเอาแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้ต้องยอมกลับแล้วเพราะว่า มันมีคนเชื่อด้วยนะไลฟ์ที่แล้วว่าแบบว่าใส่วิกอะ
ใส่วิก
<laughs> คนไม่ได้ใส่วิกแล้วนะคะยอมกลับนะคะ เพราะว่าต้องยอมแล้วนะคะ โรงเรียนให้ยอมอะไรเงี้ย จริง ๆ ก็รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ยังไม่จบในการทำงานอันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
กลับไปเป็นนักเรียน
จริง ๆ ถ้ามันยังเรียนแบบไม่ได้เรียนออนไลน์ไปเรื่อยๆก็คงไม่ได้ทำสีผมจนกว่าจะเรียนจบเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าทุกคนอาจจะเห็นหนูหัวดำทุกซิงเกิลตั้งแต่ซิงเกิลแรกยันซิงเกิลสุดท้าย เพราะว่าหนูก็คือซิงเกิลสุดท้ายก็คือเรียนจบอะไรเงี้ย อะไรแบบนั้นประมาณนั้น แล้วก็แบบ ทุกคนน่าจะเห็นหนูในสภาพนั้น